สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้อ้ายพาพี่น้องมาตัดขาเห็ดดำอีกแล้วจ้า ดอกงามงาม รอบนี้จะตากแล้วก็ให้ป้าไปคุณหมอด้วยจ้า เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นสิไปหาน้องเพิ่นมื้ออื่นจ้ะ สิฝากไปเนาะ แบ่งให้หลายๆคนกินจ้ะ มักเก็บเห็ดจั่งใด อันตากก็ ถ้าสมมุติว่าอ้ายได้เมือไทยเนาะจ้ะเนาะ อ้ายสิบ่ได้เอาเมือนำดอก อ้ายสิให้พ่อใหญ่ส่งตามหลังไป เพราะว่ามันยุ่งยากจ้ะ ช่วงโควิด อ้ายย้านเปิดกระเป๋าตรวจนั่นตรวจนี่ จั่งนั้นจั่งนี้ หลายเรื่องหลายราวจ้ะพี่น้องจ้ะ อ้ายเลยคิดว่าอ้ายสิให้พ่อใหญ่ส่งตามหลังไป นั่นล่ะเบอ ถ้าถามว่าได้คิวหรือยัง ยังเลยจ้ะ ถ้าเป็นไปได้อยากเมือก่อนปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อยากกลับก่อนปีใหม่จ้า แล้วถ้ากลับมาก็คิดว่าประมาณเดือนมีนา เอาแบบนี้ซะ ประมาณมีนาเนาะ ยังบ่แน่เด้ เพราะว่าต้องเว้ากับพ่อใหญ่อีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็นไปได้นะพี่น้อง อยากเมือช่วงธันวาหรือสิ้นเดือนพฤศจิประมาณนี้ สิเมือบ้านเนาะจ้ะเนาะ เมือบ้าน เมือเฮ็ดธุรงธุระจ้ะ แล้วค่อยกลับมาใหม่พี่น้อง มื้อนี้นะ สิเว้าเรื่องอันนี้ให้ฟัง เพราะว่ามีหลายคอมเมนต์ที่อ้ายแบบว่าอ้ายดีใจ ดีใจเลยจ้ะ ทุกเทื่อที่อ้ายตอบคอมเมนต์นี่อ้ายดีใจแฮง คอมเมนต์ที่แบบว่า ชอบน้องอายจังเลย แบบนี้ มักเบิ่งเอื้อยอายเด้อ มักเบิ่งที่แบบว่าเอื้อยอายนั้นเป็นคนติดดินแบบนี้นะ บ่เยอะผยอง บ่หยิ่ง บ่อิหยังประมาณนี้เนาะ เบิ่งยามใดก็สดชื่น มีแต่เสียงหัวรงหัวเราะนะจ๊ะเนาะ อ้ายก็เลยสิมาขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจอีหลีเด้อจ้ะ พี่น้องฮู้บ่ ทุกการติดตามนี่ มีค่ากับอ้ายแฮงนะจ๊ะ มีค่ากับอ้ายแฮง หนึ่งวิว หนึ่งคน มีค่าจ้ะ คนเฮ็ดคลิปนี่ สิเข้าใจเลยว่าหนึ่งคน หนึ่งคอมเมนต์ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์นี่มีความหมายมากเลย แล้วก็มีคนถามอ้ายว่าเป็นหยังอ้ายคือบ่เคยบอกว่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แบบนี้ ที่อ้ายบ่เว้าเพราะว่าหนึ่งเลย อ้ายคิดว่าเนาะ บางเทื่อแบบคนเฮานี่ เวลาเขาสิติดตาม เขาก็สิติดตามเองแบบนี้นะพี่น้อง ก็คือแบบมันอยู่ที่ความสมัครใจมากกว่าแบบนี้นะพี่น้องจ๋า อ้ายก็เลยบ่เคยบอกเลยแหละ ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาบ่เคยบอกแบบว่ากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแบบนี้นะพี่น้องนะ เพราะว่าอ้ายคิดว่ามันเป็นแบบ คือถ้าสมมุติเฮาอยากกดติดตามไผสักคนนี่ เฮาบอกให้เขาเฮ็ด ถ้าเขาบ่อยากติดตาม เพิ่นก็บ่ติดตามอะนะ มันอยู่ที่ความสมัครใจ คือเฮาแบบบ่มักช่องนี้ บัดนี้เฮาสิกดติดตามเพื่ออิหยังประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่แหละก็เป็นเหตุผลว่า เป็นหยังอ้ายคือบ่เคยบอกให้ไผกดไลค์กดแชร์เนาะจ้ะเนาะ นั่นแหละจ้ะ แล้วก็ มีคอมเมนต์หนึ่งพี่น้องจ๋า มื้อนี้สิมาแบบตอบคอมเมนต์ดีกว่า เดี๋ยวค่อยเว้าอดีตเนาะ เพิ่นบอกอายว่า เว้าสู่กันฟังเด้อ บ่ได้ฟ้องนะจ้าพี่น้อง อายบ่ได้ฟ้องพี่น้องใด อายมาเว้าสู่กันฟังนะ มีคอมเมนต์อันหนึ่งมาเว้าอายว่า อวดผัวแก่ว่ะ พี่น้องจ๋า อายบ่ได้อวดผัวแก่หรอกจ้ะเนาะ อย่าว่าแบบนี้เลย ถ้าสมมติว่าเข้ามาเบิ่งแล้วบ่มักกะต้องแบบผ่านไปแบบนี้เนาะพี่น้องจ๋า ผัวแก่ ผัวเฒ่า ผัวหนุ่ม ผัวทอม ผัวกะเทย ผัวอิหยังกะอย่า ถ้าอยู่นำกันแล้วมีความสุขก็อยู่ไปเนาะจ้ะเนาะ รักคือการเข้าใจกัน สิเฒ่าสิแก่สิหนุ่มก็อย่ามันจ้ะ เอาแบบนี้ซะเนาะ มันบ่มีการอวดการอ้างดอก คือว่าเฮามีแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าสมมติว่าถ้าเฮาบ่ออกสื่อสาธารณะนี่ มันก็เป็นสิทธิ์ของเฮา เฮาเอาออกมันก็เป็นสิทธิ์ของเฮาแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ อย่าว่าเป็นการอวดอ้างเลยเนาะค่ะเนาะ นั่นละเบอพี่น้องจ๋า เนาะ อายก็ต้องขอโทษนะจ๊ะเนาะ บางคนอายก็เฮ็ดบ่ได้ถูกใจสู่คนหั้นนะพี่น้องเนาะ บางคนก็ว่าแบบทำนองแบบว่ากินเท่านี้ก็ต้องมาอวดมาอ้าง ด้วยความที่อายเป็นพื้นฐานของคนแบบว่า ช่องอายบ่แม่นกินหรูอยู่อย่างคุณหนู เอาแบบนี้ซะ ช่องของอายคือกินไม่หรูอยู่อย่างชาวนา แบบนี้ซะพี่น้องจ๋า โอเค เดี๋ยวอายสิเว้าเรื่องอดีตให้อายฟังเนาะจ้ะเนาะ ว่าอายนี่เป็นไผมาจากไส คือจั่งใดสิมาเฮ็ดยูทูบแบบนี้เนาะ อายสิเว้าให้ฟังเลยเด้อ อายนี่เป็นคนสกลนครจ้ะ คนสกลนครที่เกิดมาในครอบครัวที่สมัยก่อนแม่อายเป็นคนที่ทุกข์แฮงพี่น้อง พ่อแม่อายนี่ทุกข์แฮง มีลูกสี่คน ลูกสาวหมดเลยจ้ะ ลูกสาวสี่คน พ่อแม่ก็บ่ได้มีฐานะเนาะ เป็นลูกชาวนาหาเช้ากินค่ำ อายกับเอื้อยอายนี่ เกิดห่างกัน 4 ปีจ้ะ มันก็เลยใหญ่ไล่ๆ กัน 3 ปี 4 ปีนี่ ไปโรงเรียนไปนำกัน ความลำบากเอื้อยกับอาย เอื้อยกับอายนี่จะไล่ๆ กันจ้ะ เฮือนของพวกอายนี่เป็นเฮือนแบบว่าข้างใต้นะสิเป็นแบบ ให้เห็นภาพเด้อพี่น้องเด้อ หยุดก่อนเนาะ ให้เห็นภาพ สูงประมาณ 170 เนี่ยแหละ เอาคิดว่า 170 เนาะ ข้างใต้ก็สิเป็นตรงเลี้ยงควายเนาะ เหม็นขี้ควายขี้งัวแฮงๆ เด้ ข้างเป็นเฮือนชั้นเดียว มีบันได บันไดที่บ่แม่นบันไดยากคือบันไดเด้ บันไดที่เอาแบบว่า เอาเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง แล้วก็เอาไม้ตอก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 แบบนั้นจ้ะ แล้วก็อยู่แบบนั้นจ้ะ ชีวิตเนาะ กะตื่นเช้ามาก็ไปหดผัก หดปะ หดผัก หดอันนั้นอันนี้ซอยพ่อแม่จ้ะ นั่นแหละความลำบากของอาย อายก็เลยบ่สามารถที่สิเฮ็ดให้เจ้าของคือ นางฟงนางฟ้าจ้ะคนที่เคยลำบาก มันดีอย่างหนึ่งคือเฮาบ่ผยองจ้ะพี่น้องคนที่มาจากดินนี่ เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์นี่มันสิมีค่า มันสิมีค่าแฮงพี่น้องอายนี่บางคนสิว่าโอ้ยแฟนแต่ก่อนเงินเดือนเนาะพ่อใหญ่4-5 แสนแฟนเงินเดือนเยอะขนาดนั้น ถ้าเป็นพี่อะพี่ไม่ใช้ชีวิตอย่างนี้หรอกจังนั้นจะได้บอกให้อายเนาะ ซื้อหลุยซื้อนั่นซื้อนี่มาถือดีกว่า อ้ายเคยเฮ็ดแล้วอ้ายบ่มีความสุขจ้ะอ้ายมีความสุขในการเข้าโคกเข้าดงไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ นั่นแหละจ้ะ บ่แม่นว่า มื้อหนึ่ง มันได้ดีขึ้นมามีเงิน10-20 ล้านแล้วลืมว่าเจ้าของมาจากดินแบบนี้ แบบนี้เขาก็ไปบ่รอดพี่น้องจ้ะเพราะว่าหยังบ่เขาลืมกำพืชเด้ซะ อยากบินคือเขาอยากบินคือเขาบัดลืมว่าเจ้าของมาจากดิน ตกมา จากที่แบบว่าเขาสิอ้าแขนทาบนี่เขาก็ เยาะเย้ยเด้พี่น้อง ฉะนั้นถึงมื้อหนึ่งเฮามีเงินบ่มีเงิน อย่าเฮ็ดโต อย่าลืมตัว วันนี้เราไม่มีตังค์ เราก็ทำตัวปกติ อีกวันเรามีตังค์เราก็ทำตัวปกติ อย่าหยิ่งผยอง เฮาเฮ็ดโตจั่งใดก็เฮ็ดโตจั่งนั้น รวยบ่รวยเฮ็ดโตเสมอต้นเสมอปลายไปเลยพี่น้องจ้ะกลับไปอยู่คุ้มบ้านเจ้าของบัดนี้ บ่แม่นแบบว่า จากที่เคยคุยกัน แต่ว่ามื้อหนึ่งฉันมีเงินล้านฉันไม่คุยด้วย อย่าเฮ็ดจ้ะพี่น้องมื้อหนึ่งตกทุกข์ขึ้น ตกทุกข์มานะคนที่ท่า ปลอบใจเฮาท่า ถามสารทุกข์สุขดิบเฮาคือคนในหมู่บ้าน นี่แหละเบอเป็นหยังอายถึงเว้าแล้วขนลุกอายถึงแบบว่า ว่าง่ายเนาะพี่น้องจ๋าก็บ่ได้อยากหลงเจ้าของดอกกับ คือแบบมีคนฮักคนแพงแบบเพราะว่าอายเฮ็ดโต เสมอต้นเสมอปลายแต่ก่อนบ่มีก็เป็นแบบนี้มีมากะ เป็นแบบนี้ พอมีมาจักหน่อยอะก็เป็นแบบอยากแบ่งปัน เพราะว่าด้วยความที่อายบอกว่าอายมาจากครอบครัวที่ยากจนเนาะคืออายจัดงานวันเด็กนี่อายสิเมื่อนี่ก็เมื่อจัดงานวันเด็กเด้อจ้ะอายคิดว่าเป็นปีที่5ละ เนาะ เป็นปีที่5ที่จัดงานวันเด็กปีที่แล้วก็มีคนโอนเงินมาช่วยอายเนาะจ้ะเนาะ ที่อายเมื่อปีนี้อยากเมื่อเร็วๆเพราะว่าหนึ่งคืออายสิเมื่อจัดงานวันเด็กจ้ะ เด็กน้อยเพิ่นท่าอายจ้ะ3-4 ปีเนาะจ้ะเนาะ 3-4 ปีที่อายจัดมาตลอดอายก็มีความสุขจ้ะให้โดยบ่ได้หวังผลประโยชน์หยังเลย ให้เพราะว่าอยากให้เลยแหละ จัดเทื่อหนึ่งเนาะถ้าเปรียบเป็นเงินก็2-3 หมื่นพุ่นแหละพี่น้องก็หลายเติบอยู่เนาะแต่ว่าอายเห็นเด็กน้อยมีความสุข ผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุพ่อแม่เขามีความสุข อายบ่ได้เสียดายเงินเลยพี่น้อง ฉะนั้นการที่เรามีแล้วเราแบ่งปันจ้ะบางคนสิถามว่า อายคือมักให้นั่นให้นี่แต่อายบ่รู้อายคิดว่าการแบ่งปันเป็นสิ่งที่แบบ เป็นเรื่องที่น่ายินดีพี่น้องจ้ะให้เล็กให้น้อยก็ขอแค่ให้จ้ะ บางเทื่อเราเห็นแบบว่า พ่อใหญ่ผู้หนึ่ง คุ้ยขยะอยู่แบบนี้พี่น้องจ้ะ เฮาไปยื่นเงินให้เขานี่ 100 นี่ลาวดีใจแล้ว ไปซื้อข้าวสารในเซเว่นให้ลาวสองถุงสามถุง ลาวดีใจแล้ว เห็นบ่ อายสิขนลุกได้ อายเฮ็ดหยังแบบนี้แล้ว เพราะว่าอายเป็นคนที่ให้แล้วมีความสุข อาจสิบ่ได้แบบให้เงินเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านดอก เพราะว่าเฮาก็บ่ได้รวยเนาะพี่น้องจ๋า เพียงแต่ว่ามื้อหนึ่งเฮาบ่ได้ลำบากแล้วบัดนี้ เฮาละเบิกกลับมาบัดนี้มาไกลแล้ว กลับมาซอยพ่อแม่ หดผักหดหญ้า หดหมากตงหมากแตงหมากถั่วเนาะจ้ะเนาะ สมัยก่อน หาบจ้ะ บ่ยอมสูงนี่ก็เพราะหนึ่งคือเฮ็ดเวียกหนัก จะเฮ็ดเวียกหนักอีหลี หาบทุกอย่าง หาบข้าวกล้านะ กล้านะ เวลาสิดำนาก็หาบกล้าเอา ข้างหนึ่งสี่ห้ามัดนะพี่น้อง ยามเกี่ยวข้าวก็หาบจ้ะ มันบ่ได้มีเครื่องทุ่นแรงคือสมัยนี้ เอาแบบนี้ซะ มันบ่ได้มีเครื่องทุ่นแรง ทุกอย่างคือใช้แรงตัวเองจ้ะ ดำนานี่ก็ดำจ้ะ มันบ่มีเครื่องแบบซอยดำนาดอก เกี่ยวข้าวก็บ่ได้มีรถเกี่ยวจ้ะ แม้แต่ตีข้าวสมัยก่อน อายบ่รู้ว่า อายคิดว่ารุ่น 35 36 37 นี่ 30 ขึ้นไปนี่สิทันอยู่ เกี่ยวข้าวสมัยก่อนบ่ได้มีเครื่องรถนวดเด้อจ้ะ บ่ได้มีรถนวดข้าว บ่ได้มีเครื่องตีข้าวเด้อจ้ะ ละวานจ้ะ ละวานในที่นี้ก็คือลงแขกเนาะ ลงแขกคือซอยกันพี่น้องจ้ะ ก่อนที่สิเอาข้าวไปวางอะเนาะ บ้านอายเพิ่นเอิ้นลานเนาะจ้ะเนาะ ลานนี่ก็จะเฮ็ดมาจากขี้ควายผสมกับขี้ตม พ่ออายก็สิให้พวกอายนี่ไปหาขี้ควาย ขี้ควายเปียกอะนะ แล้วก็มาผสมกับดิน แล้วก็มาเฮ็ดลาน พออาทิตย์หนึ่ง ลานมันแห้งแล้วก็เอาข้าวมาตั้ง ตั้ง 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 ตั้งไว้ เรียงไว้จ้ะ พอมันข้าวหลายๆ เสร็จแล้วก็ละวานตีจ้ะ มันเป็นหมายพี่น้องมีความสุขหลาย มันเห็นความแบบว่าเอื้ออาทรให้แก่กัน แต่สมัยคุมื้อนี้ชีวิตมันเปลี่ยนไป เฮ็ดนาก็เริ่มสบายแล้วเนาะ จากที่เคยดำ หว่านจ้ะ จากที่เคยเกี่ยวมือ รถจ้ะ จากที่เคยตีข้าว นวดจ้ะ จากที่ตากข้าวเพื่อสิได้แบบไปขาย นวดปุ๊บ ขายเลยจ้ะ มันก็แตกต่างกันไป เป็นหยังอายคือมักชีวิตแต่ก่อน อายคิดว่ามันเป็นชีวิตที่ slow life ก็คือแบบชิลๆ อะนะ เงินบ่ได้หลายดอก แต่มันเป็นการใช้ชีวิตแบบแบ่งปัน อายเคยทันได้แบบว่า เฮามีข้าว เฮาไปแลกหน่อไม้แบบนี้ เฮามีเกลือ เฮาไปแลกปลาแดกแบบนี้ อายทันสมัยนั้นพี่น้องจ้ะ สมัยที่พ่อแม่อายเอานั่นเอานี่ไปแลกกัน คุมื้อนี้ซื้ออย่างเดียวจ้ะ ผักอีตงอีตู่ก็น้อยมากที่สิขอกัน ถ้าสมมุติว่าคนบ่แม่นคนในละแวกหรือสนิทกันอีหลี อันนี้อายเว้าเรื่องจริงเลยจ้ะ อายยกตัวอย่างสิ่งที่อายเห็นเนาะจ้ะเนาะ นั่นแหละ มันก็ค่อนข้างที่สิ หายไปเรื่อยๆจ้ะอายนี่สิเป็นคนอีหยังที่แบบมักหยังที่แบบเก่าแก่นะ ยกตัวอย่างเด้อจ้ะเตารีดที่ ใส่ถ่านนะอายเห็นนี่อายสิซื้อเลยเพราะว่าหยังอายมักจ้ะ สมัยอายกับเอื้อยอายนี่ บ่มีจ้ะบ่มีแบบ เตารีด ไฟฟ้านำเขา ก็ใช้แต่เตารีดถ่านนั่นล่ะ บางเทื่อก็มันกินเชื้อเนาะกินแล้วจักกินแล้วก็กินอีกจ้ะ ก็เอากับใบกล้วยนะ มารีดก่อนเนาะก่อนที่จะลงเสื้อจ้ะแล้วก็พอขึ้นม.2 ม.3แม่เพิ่นก็ซื้อเตารีดมาแต่ก็บ่ได้ใช้เพราะว่าบ่ค่อยมีเงินจ่ายค่าไฟ แล้วบัดนี้ ช่วยพ่อแม่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดทุกอย่างจ้ะห้องน้ำนี่บ่ได้มีเลยจ้ะสมัยก่อนบ่ได้มีอีหลีเดะ จะไปเหี่ยวไสจะไปอุจจาระที่ไหน อ้ายบ่รู้นะคนจังหวัดอื่นนะแต่อ้ายว่าครอบครัวเจ้าของเนาะ มีห้องน้ำส่วนตัวนั่นก็คือธรรมชาตินี่แหละจ้ะ ถือเสียมไป ของพ่ออายนี่สิเป็นกกขาวของอายนี่เป็นกกจิกจ้ะ <laughs> ตื่นเช้ามานี่พ่ออายนี่สิถือ เสียมไปแล้วจ้ะไปเข้าห้องน้ำขุดเนาะ ดีตามกกนั่นกกนี่แล้วแต่นั่นแหละจ้ะ อายนี่เป็นคนที่ติดพ่อแฮงแฮง จนคนคิดว่าอายน่ะสิบ่ได้ผัวดอกคือทอม พ่อไปหาปลาอายก็ไปหาปลานำพ่อได้ พ่อไปหาใส่หยังฮะตุ่มกบอายก็ไปจ้ะไปลุยลุยกับพ่อตั้งแต่น้อยๆพุ่นอายจังรู้วิธีการทำมาหากินในแต่ละอย่างก็ญ้อนว่าหนึ่ง เฮา เกิดมากับชีวิตแบบนั้นพี่น้องจ้ะใส่เบ็ดกบเบ็ดเขียดเบ็ดปลาเป็นหมดจ้ะ นั่นแหละ นี่ระเบิดการที่เฮาลำบากเฮาใหญ่มาเฮาลำบากอีกทีหนึ่งก็ชิวๆจ้ะเพราะว่าเฮามีภูมิต้านทานแล้วเด้ถ้าสมมุติว่าเฮาเคยสบายแล้ววันหนึ่งเฮาตกอับมาบัดนี้ สิเป็นหยังบ่สำหรับตัวอายนะถ้าสมมุติว่าร่างกายยังแข็งแรงนี่อายดีดโตได้สบายเลยจ้ะ สู้ต่อได้อย่างสบายอายถึงบอกพ่อใหญ่อายว่าอายบอกเพิ่นน่ะนะ อายบอกว่าถ้ามื้อหนึ่งเนาะ ถึงบ่ว่าหยังเกิดขึ้นเฮาหมดเงินหรือบ่มีเงินอิหยังก็อย่าอายบอกกับป๋านะ บ่ต้องคิดว่า อายสิถิ้มเลาเด้ออายบอกเพิ่นนะข้อยสิเบิ่งเจ้าเอง หนึ่งก็คือเงินจาก YouTube นี่เฮาก็คิดซะว่าอ่ะอย่างบ่ได้เด้อจ้ะอย่างไม่ได้เนี่ยเอาตีซะว่าเดือนละ 25,000 25,000แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามื้อหนึ่งเฮามีเป้าหมาย ห้องเช่าตามที่อายกำหนดนี่ก็ ตีมาซะ20,000เงินเข้าแต่ละเดือน 40,000 45,000นี่อายก็คิดว่าอยู่ได้แล้วอายบอกพ่อใหญ่อะนะ อายก็ดีใจเด้อจ้ะอายบอกกับป๋าว่าถ้าสมมุติว่ามื้อหนึ่งนะคือเฮาเคยบอกเนาะว่าอายกับป๋านี่บ่แม่นคนรวยจ้ะคือว่า บ่ได้ไปโฟกัสอยู่เงินอยู่ทองอะนะอยู่กันด้วยใจ บางคนบ่ฮู้ดอกบางคนก็ว่าโอ้ยมีผัวแก่มีเงินอย่างนี้ก็แล้วแต่ไผสิคิดจ้ะเพราะว่าตัวอายกับปานี่ฮู้ที่สุดจ้ะ ฮู้ความจริงอะนะว่าเป็นแนวใดแนวใดเนาะจ้ะเนาะแต่ผู้อื่นว่าสิคิดแนวใดเฮาก็ห้ามเพิ่นบ่ได้ว่าสิมักลาวญ้อนเงินญ้อนทองพี่น้องเอ้ย อ้ายสิอยู่10 ปีปานนี้แล้วถ้าอ้ายมักเพิ่นญ้อนเงินญ้อนทองอะ อ้ายได้เป็นจักล้านแล้วอันนี้อ้ายก็ยังเป็นอ้ายอยู่คือเก่าอยู่เนาะมีเงินก็สร้างนั่นสร้างนี่ซื้อดอกซื้อดินไว้จ้ะ เพื่ออนาคตไผอนาคตของตัวเราเองหันตัวเนาะพี่น้องเนาะอันนี้แหละคนเคยลำบากมันสิเป็นแบบนี้พี่น้องจ้ะ มีเงินแหน่มันก็บ่ได้แบบว่าอยากไปซื้อหลุยอยากไปซื้อกระโปรงกระเป๋าบ่มีเงินแหน่ซื้อดินแบบนี้มันสิเป็นว่าหันได้คนเคยทุกข์นะ ซื้อดินไว้ ซื้อทองไว้จั่งนั้นจั่งนี้ แม่อาย ตอนที่อายยังเป็นเด็กน้อยเนาะไปหา รับจ้าง ถอนขนกอกขนไก่รีดพงรีดผ้าให้คุณหมอกุสุมาเนาะคุณหมอนางพยาบาลจะได้มา มื้อละ10 20 บาทแต่ก่อนนี่ แม่ขี่จักรยานมานี่โอ้แล่นลัดหน้าแม่แล้วมีขนมหยังมา โดยส่วนมากไม่ค่อยจะได้กินอาหารตลาดจะทุกข์เนาะ กินแต่กบปลากระป๋อมแบบนี้ตลอดจ้ะบ่ค่อยได้กินอาหารตลาดเมื่อใดได้กินผัดเผ็ดอิหยังแบบนี้ดีใจแฮงจำรสชาติได้เลยว่าแกงจืดคือแซ่บแท้เอ้าอันนี้คือเรื่องจริง แม่ซื้อแกงจืดมาเอ้าคือแซ่บแท้ปิ้งไก่เขาเจ้าขายบ่ได้ปิ้งไก่คือแซ่บแท้ โดยที่เฮาน่ะบ่ค่อยได้กินด้วยซ้ำไป นั่นแหละเบ้อ มันเฮ็ดให้แบบว่าหลับตาไปนี่เฮาสิเห็นความลำบากของพ่อแม่ ถ้าเฮาแบบมีพ่อแม่เป็นไอดอลแบบนี้พ่อแม่อายเป็นคนที่ขยันมากอยู่ซื่อบ่เป็นจนฮอดปัจจุบันนี้ยังอยู่ซื่อบ่เป็นอยู่ จนเพิ่นมีจั่งนั้นจั่งนี้อายเลยคิดว่าอายต้องเป็นให้คือพ่อแม่มื้อนี้เฮาบ่มีถ้าเฮาขยันน่ะ มันบ่มีคำว่าอดในหมู่ของคนขยันพี่น้องคนที่อดอย่างหนึ่งคือ คนขี้คร้านเอาแบบนี้ซะ เฮ็ดมื้อนี้มื้ออื่นหยุด เพราะนั้นบ่ได้ดอก หมู่อายผู้หนึ่งเนาะเพิ่นทักมาบอกโอ้ยจะทำอะไรกันนักกันหนาอายุแค่นี้ อายสิบอกเด้อจ้าเพราะว่าอายุแค่นี้แหละอายจั่งเฮ็ดเพราะว่าถ้าเมื่อใดที่อาย50-60แล้วอายอยากสบายอายบ่อยากเฮ็ดจ้ะ อายก็เลยยอมเฮ็ดอายุส่ำนี้แหละโดดซ้ายโดดขวาก็อย่ามันจ้ะ ความสุขเฮ็ดแล้วมื้อหนึ่งเวลาเฮาเฒ่าแก่เฮาสบายเฮาบ่มีลูกบ่มีหลานบ่ลำบากลูกหลาน เฮามีเงินแหน่จักหน่อยอาจสิยาก แค่แรงแบบนี้พี่น้อง เอาอีหลีเดะ หั้นล่ะเบ้อพี่น้องจ๋าอ้ายก็ฝอยได้มักฝอย ตัดไปฝอยไปจ้ะสไตล์ KPP อ้ายมักเว้า เรื่องอดีตนี่บ่จักจบจ้ะการศึกษาอ้ายก็บ่ได้สูงเลยจ้ะ อ้ายจบแค่ม.3เลยพี่น้องเอ้ยหนี หนีเข้ามากรุงเทพนะอย่างหนึ่งคือพ่อแม่ก็บ่มีเงินที่สิส่งเรียนสูงพร้อมละแต่ก่อนนะ เฮาก็ต้องเลือกอนาคต ว่าสิเอาแนวใดสิเรียนหรือว่าจั่งใดถ้าเรียนก็จักไปแนวใดพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องเนาะอ้ายก็เลยหนีไปเฮ็ดงานกรุงเทพจ้ะ หนีจนได้ดีเลยลักเงินลักทองไป 3,000อ้ายก็เล่าแล้วแหละอ้ายไปใช้ชีวิต เอาคิดเบิ่งอ้ายไปตอนย่าง16พี่น้อง งานการบ่มีให้เฮ็ดอะ ยากเด้อเอ้ยสิไปเฮ็ดงานอยู่ไสเงิน 3,000ก็สิหมด อ้ายเป็นคนที่แบบ ปฏิญาณเจ้าของว่า ถ้าไปแล้วบ่รอดอย่าสู่ไป ไปหยังแบบนี้ ไปแล้วต้องรอด พ่อแม่อ้ายยอมใจอ้ายใจอ้ายแข็งปานใจผู้ชายเด้อจ้ะผลึก ใจอ้ายนี่ อ้ายบ่มีงานเฮ็ดเกือบปีอะ อ้ายก็ยังบ่กลับอะช่วงนั้นบ่ค่อยมีโทรศัพท์มือถืออ้ายก็บ่ได้โทรบอกพ่อแม่เลยจ้ะว่าอ้ายบ่มีงาน อ้ายก็ท่าจนอ้ายได้งานเฮ็ดพู้น ลำบากจ้ะพี่น้องเอ้ยเผื่อสิมีคู่มื้อนี่ เฮ็ดงานโรงงาน6-7ปีบ่ได้มีเงินจักบาทเฮ็ดไปพอแล้วมื้อๆอยากกินปลาหมึก แห้งนี่บ่ได้กินนำเขาดอกโลละ300-400เอาเงินอยู่ไสเงินเดือน4,000กว่าบาท สมัยก่อนเนาะ มื้อละ132บ่135ประมาณนี้แหละ บ่มีดอกจ้ะเงินซื้อบ่มีแต่เซ็นเซ็นสิ้นเดือนจ่ายมาก็บ่มีเงิน กินก็ต้องไปกู้เงินร้อยละ10กับพี่ชุพี่สุกจ้ะอ้ายขอบคุณพี่ชุพี่สุก พี่บุ๋มป้าพรทิพย์หลายๆเด้อจ้ะในการที่ปล่อยเงินกู้แล้วก็พี่หมูให้อ้ายร้อยละ10 120 115แล้วแต่เจ้า อ้ายนี่ขาประจำเลยเพราะว่าบ่มีเงิน กู้ตลอดจ้ะกู้เพราะว่า อยากกินนั่นกินนี่ก็บ่มีทุเรียนนี่ได้แค่แหนม ปลาหมึกนี่ไว้เส้นนี่ได้กินอะ ครึ่งหนึ่งเนาะ200โลหนึ่ง400บัดนี้ปลาหมึกกล้วยอิหยังแบบนี้พี่น้องเอ้ยปลาบงหวานกางเกงงามๆ เส้นเอาจากส่วนมากเฮ็ดงานโรงงานเพิ่นสิมีคนแบบ เอานั่นเอานี่มาขายเนาะพี่น้องเนาะ หั่นใดมันก็มีความสุขอีกอย่างหนึ่งแต่ถามว่ามีเงินบ่บ่มีดอกจ้ะ บ่มีเงินเลย อยู่ไปมื้อๆจ้ะ ย้อนว่าลำบากแล้วพี่น้องเอ้ยอ้ายถึงเป็นแบบนี้นะอ้ายก็ ถ้าถามว่าอยากบินสูงบ่ ก็อยากบินสูงทุกคนแหละพี่น้องเอ้ยแต่ถ้าบินสูงแล้วมันเจ็บก็บินส่ำที่เราบินได้พี่น้อง อย่าไปทะเยอทะยานหลาย ถ้ามันสิเป็นของเรามันก็เป็นของเราบ่ว่าอิหยังในโลกใบนี้ ทุกอย่างมีเวลาจ้ะ ทุกอย่างมีเวลาของมัน เราบินได้ แต่เราอย่าผยองเด้พี่น้อง อ้ายก็มาเว้าให้แบบ บ่อยากให้ทุกคนท้อนะบางคนสิว่าโอ้ยข้อยคือบ่มีเงินมีทอง จั่งนั้นจั่งนี้พี่น้องเอ้ยเราบ่มีเงินมีทองถ้าร่างกายสุขภาพเราดี มีชัยไปเกินครึ่งจ้ะสู้ต่อไป สู้ต่อไปถึงมันบ่รวยกะ ก็ขอแบบว่าให้มันมีดีกว่าเดิม บ่แม่นแบบว่าปีนี้มีเงินฝาก 5 บาท อีก 5 ปีก็มีเงินฝาก 5 บาท บ่ได้เด้อจ้ะ เฮาต้องทะเยอทะยานจากแบบว่า เฮามีเงิน 5 บาทเนาะ ปีนี้เฮาก็ต้องมีเงิน 10-20 บาทในปีต่อไป โดยการที่คิดสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แบบนี้พี่น้องจ้ะ คนเฮาประสบการณ์ชีวิต วิชาชีวิตนี่สามารถเรียนจนตายจ้ะ บ่มีเต็ม เรียนไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวอายจะขออนุญาตตัดเองเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะจ๊ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย